น้ำมันจะลงมาละ
เออตอนนั้นลงว่าเป็นหาแล้วล่ะ
ตั้งไว้ก่อนให้ดีเอาใส่รถโอเคไว้วัดนอนดีแล้ว
อืม ไม่มีคน นี่มันตรงนี้ก็ตั้งตรงนี้ก็ได้ อืม แต่น้ำลงแล้ว
ตอนนี้ลงสองเซนแล้ว
เออลงสองเซน อืม
มามามา พอพอ
นี่ละ
อ่านี่แหละ
ลงจะถึงสองรถใช่ละ
อืม
มันมาเท่าไหร่
มันก็ มาอยู่นั่นแหละ เนี่ยลงไปแล้วล่ะ
แต่ก่อนมันเป็นถนนนี่มันเป็นถนนแม่อาจารย์
เออเป็นถนนนี่แหละ
ไม่ไม่ถนนไอ้ล็อก
เออเป็นถนนเป็นเป็นทางเกวียน น้ำลงไปแล้ว
มากจริงนะ
นี่แหละไปเนี่ยไปลอกกำแพงอ่ะถนน
จะได้ไม่จะได้ คุยกับทางนี้ใหม่ว่า ต่อไปนี้ ให้เขาเอาลูกลังมาลงหน่อย
ถ้าถ้าเจ้าของสวนโอเคก็ได้อยู่ ต้องคุยกับเจ้าของสวน
มันเป็นที่ของเขาเหรอหรือ
เออที่
เขายกให้เป็นที่สาธารณะ
ถ้าเราไปถมที่ก็ เมื่อก่อนมันทางเกวียนเนาะเออทางเกวียนมันทำรถไม่ได้เลย
นี่นี่มีทางอย่างนี้เลยได้ร้อยจะไม่จะไม่ได้หวะ
เอ้ย
ทางลงมาเนี่ย
จะลงนี่แหละ
ลงไปนี่ลงไปนี่โค้ง
เออไปออกลงบ่ม
มันมันที่มีทางสาธารณประโยชน์นี่เขาให้เขาอ่อนล็อกกำแพงนี่นะหมอเนาะ
บ่บ่บ่ เพราะว่ามันที่เพิ่น
แต่ว่าวัดให้ไปสองเมตรเด้ให้ไปแล้วเด้ ก่อนจะทำกำแพงนะให้วัดให้ไปสองเมตรแล้ว
อืม
อืมอันนี้ก็ก็มาแล้วถนนก็มาแล้วนี่มาลงนี่นะ
เพราะเพราะว่าถ้า
จากนี้ไปเท่านั้นละ
แต่ก่อนแต่ก่อนเที่ยวเนี่ยทางเนี่ยทางยามวัด
บ่คือตอนนี้ถามว่าเนาะถ้าต่อไปเนี่ย ถ้าคุยกันแล้วเขาให้ตัดให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ไปเลยเนี่ย มันก็สิได้ มีถนน ถนนนี่บัดนี้นี่เวลานั่นเอาลูกล่างก่อนแล้วมันก็สิสูง
แม่น
ต้อง
มันกันน้ำได้อีก
ต้องคุยกับเจ้าของสวนนั่นละ
อื
อืมเท่านั้นเอง
แล้วก็
ต้องมาคิด
แล้วก็ไปคอยสะพานมาหันอีก
เนี่ยเดี๋ยวเขา
แต่ก่อนแล้วก็เป็นสะพานใหม่
เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดตอนนี้เนี่ยบอกง่ายว่ามันเป็นคู่กันน้ำชั้นสองนะ
อืม
เออมันถนนรอบเลย
อย่างหน่อยมันก็บ่เข้าเลยเนาะ
รีบทำเด้อเดี๋ยวจะฉลองโบสถ์แล้วนะเออ
ไปไหนล่ะ
นะ เนี่ยเจ้าภาพลูกนิมิตให้มันครบ
ครบเลยเหรอ
ยัง
ยังเหลือเหลือเหลือกี่ลูก
เก้าลูกกันละ อืม
เหลือเก้าลูก
เหลือเก้าลูก
อืม
ก็จองไปแล้วแสนลูก
ลูกแรกก็ลูกลูกเอกก็สองแสน
ลูกใหญ่ฮะ
ลูกต่อไปก็ลูกละแสน อ่า
เดี๋ยวน่าจะถ้าถูกลอตเตอรี่ก็เอา
เดี๋ยวจะช่วยเรียกผู้ใหญ่บ้านมาประชุม
แต่วันที่หนึ่งก่อนน่าจะเอาอยู่
อืม เดี๋ยวเรียกผู้ใหญ่บ้านมาประชุมอยู่ทุกวันนะ
ได้ครับ
อ่า อืม ก็ลื่นเนาะอืม อืมช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาทรายมาไว้ มากัน เผื่อน้ำขึ้นอีก เอาทรายมากองไว้ก่อน ผู้ดูว่าผู้ ดูแลความ เดือดร้อนของ ทางวัดวารามก็ได้มา ป้องกันไว้ตะเบื้องต้น น้ำก็คงจะลงนิดแล้วอืม ก็คงจะไม่แรงหรือ คืนนี้ก็ดูต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสภาพ ยังการันตีไม่ได้ ติดตามชมกันต่อไป ทางนี้ก็ถือว่า อยู่ในขั้นทางวัดอยู่ในขั้น ยังปกติอยู่นะ ถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะทางนี้มันต่ำอยู่น้ำคงจะขึ้นอยู่ ตรงนี้น้ำขึ้นอยู่ น้ำรูมาจากรู ถือว่ายัง ยังทรงตัวยังขึ้นอยู่นั่นแหละ ว่าจะเพียงเท่านี้